สวัสดีครับ ขอนำท่านมาพบกับพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พระหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ องค์นี้ สีเขียวหินครก เป็นเนื้อหายากนะครับ องค์พระเนี่ยค่อนข้างกร่อน เนี่ยนะครับ มีร่องรอยการผุกร่อน แต่โดยรวมแล้วเห็นความแห้งเก่านะครับ ธรรมชาติความเก่าดูง่ายมาก ลองดูด้านหลังนะครับ คราบกรุเกาะติดแน่นกับเนื้อพระ นี่นะครับ พิมพ์พระก็งดงามชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าองค์พระกร่อน เนื้อเขียวหินครกครับองค์นี้